เมื่อกี้ เมื่อกี้เข้าหมายชะโดแล้วเงียบนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมาเล่นงานช่อนดูดีกว่า กบตัวเดิมครับ ZEEZAR MINI Frog ครับ สายนี่ตั้งใจถักมาเล่นชะโดนะครับเนี่ย กลายเป็นได้เอามาเล่นช่อนอีกแล้ว <coughs> เดี๋ยวตีเข้าแอ่งโน้นดูนะครับ น่าจะมีตัว อุ๊ย นี่ไง อุ๊ย นี่ไง อุ๊ย นี่ไง มีตัวจริงๆครับ เอาใหม่ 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 โอ้โห หลุด มันกัดยังไงของมันวะ อยู่กับมึงทีนี้ อยู่เลย กัดผิดกัดถูกอยู่หลายที กัดผิดกัดถูกหลายทีเลย นี่ครับ ZEEZAR MINI Frog นะครับ ไซส์สวยๆเลยครับ ปลาเกลือ ก็เดี๋ยวถ่ายรูป เดี๋ยวปล่อยครับ ZEEZAR MINI Frog นานาท่านใดสนใจนะครับ ลองทักไปที่เพจ Facebook ของ Bangkokhooker นะครับ หรือว่าใน Lazada ก็มีนะครับ พิมพ์ว่า Bangkokhooker Custom ก็จะมีเหยื่อและสินค้าอื่นๆให้เลือกอีกมากมายเลยนะครับ ปึ๊บ อ่า โอ้ย อุ้ย เดี๋ยว ไป ปึ๊บ บุ๋งหาแต้มต่อไปครับ โอ้ยโห โอ้ย โอ้ยโห จะรีบโดดไปไหนกำลังส่งเลย โอ้ย ไม่รู้ว่ามันกิน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นึกว่ามันขายไปแล้ว อุ้ย อืมอยู่เลย กัดส่งวัด อีกครับแต้มที่สองของเย็นนี้ โอ้ย ฮ่าฮ่า กบยางครับ ZEEZAR MINI FROG อีกแล้วครับผม <coughs> สายสวยๆปลาเกลือนะครับ อุ้ย เจ็บเลยโอ้ยไปแล้ว ว้าวปล่อยออโต้ กัดมือไว้ไว้หน่อย หายสักแต้มก่อนจะมืดครับ โอ้ โอ้ โอ้ย ตัวที่สามมาแล้วโอ้ไซส์เท่ากันหมดเลยเฮ้ย กบยาง ZEEZAR MINI Frog ตัวเดิมเลยอ้า อ่าฮะ สายปลาเกลือครับ แต้มที่สาม เออ โอ้ยเจ็บสู้ฟันมันไม่ไหว ไปกลับบ้านโจะ โจะโจะโอ้ ดิ้นดิ ไม่ดิ้นซะแล้ว เออเอาเออ ยังพอมีเวลาครับหาแต้มต่อไป โอ้ย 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 อยู่อีกแล้ว เอ๊ะอันนี้ใหญ่หรือมันพันอะไรมาวะ อ๋อพันพัน มีไม้มา นึกว่าใหญ่ แต้มที่สี่ครับโอ้ยใหญ่กว่าเดิมเว้ย ZEEZAR MINI Frog อีกแล้วครับ ตัวเดิมครับยังไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยแหมแบตมาหมดตอนกำลังจะแพร่มเลย นี่ครับโอ้ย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  ใจเย็นใจเย็น นี่ครับ แต้มที่สี่ครับของวันของเย็นวันนี้ ZEEZAR MINI Frog ตัวเดิมครับ นะท่านใดสนใจนะครับกบยาง ZEEZAR MINI Frog นี่ นี่ได้ตัวมาน่าจะตัวที่เจ็ดแล้วมั้ง ตัวเดียวไหนได้เจ็ดตัวแล้วเหยื่อยังไม่พังเลยยังสภาพดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เลย ก็นะนะท่านใดสนใจนะครับ ก็ลองไปติดต่อ ที่เพจของ Bangkokhooker หรือว่า ใน Lazada ก็มีนะครับผม ฝ่ายส่วนตัวนี้ปล่อย ชั่ว หกโมงยังวะเนี่ย โมงโอ้ยเหลือเวลาอีกแปดนาทีครับ พอได้อยู่พอได้อีกสัก สิบไม้ อุ้ย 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 โอ้ กัดโคตรแรง อุ้ยใหญ่ใหญ่ ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ โอ้ว่ายตามมาเลยเว้ยไม่สู้เลย โอ้ไม่ใหญ่ทำซะเหมือนใหญ่ใช่ แต่ก็ได้อยู่ครับ ครึ่งโล ใหญ่สุดของวันนี้แล้ว สี่ห้าขีด เอตัวที่หกครับ ปิดคลิปได้สวยๆนะครับแปดนาทีสุดท้าย ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ ZEEZAR MINI Frog เหยื่อมีจำหน่ายที่เพจ Bangkokhooker แล้วก็ ใน Lazada นะครับผม ก็ลองไป หาใช้กันดูนะครับตัวละเก้าสิบบาทเองใช้งานได้โคตรดี วันนี้ก็ต้องลาไปกับเจ้าตัวใหญ่ตัวนี้ก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บายอึ๊บ ชั่ว อ้าว ไปสิเพื่อน เฮ้ย อย่าดิ้นนะเพื่อน